จะเป็นอย่างไรเมื่อสาวชาวกรุงต้องมาลงทุ่งทำนาในฟาร์มแกะ และนี่ก็คือเรื่องราวของโลล่า เซลล์สาวนักขายไวน์ที่มีเหตุการณ์ทะเลาะกับเจ้านาย ก็เลยต้องลาออกมาเปิดบริษัทนำเข้าไวน์เป็นของตัวเอง แล้วเธอก็ตัดสินใจเดินทางข้ามทวีปไปที่ออสเตรเลียเพื่อเจรจากับผู้ผลิตไวน์รายใหญ่ ซึ่งที่นั่นก็ทำให้เธอได้เจอกับแม็กซ์หนุ่มหล่อมาดเซอร์ผู้ดูแลฟาร์มแกะแห่งนี้ และในระหว่างที่โลล่าต้องการพิชิตใจผู้ผลิตไวน์ด้วยการยอมทำงานเป็นคนงานที่ฟาร์ม มันก็ทำให้เธอนั้นตกหลุมรักชีวิตในฟาร์มแห่งนี้ รวมถึงแม็กซ์ด้วย และสุดท้ายเรื่องราวโรแมนติกที่แวดล้อมไปด้วยไออุ่นของธรรมชาติจะเป็นยังไง ไปติดตามรับชมการสปอยกันได้เลยครับ กับภาพยนตร์เรื่อง A Perfect Pairing คู่นี้คือ Perfect หนังได้เริ่มต้นมาที่โลล่านางเอกสาวของเราในเรื่องนี้ แล้วเธอก็ทำงานเป็นเซลล์ขายไวน์อยู่ที่บริษัทนำเข้าไวน์แห่งหนึ่ง และหน้าที่ของเธอก็คือการไปติดต่อกับฟาร์มไวน์ต่างๆ เพื่อจะให้มาทำสัญญากับทางบริษัท แล้วเธอเองก็จะเป็นคนแนะนำไวน์เหล่านั้นให้กับร้านอาหาร หรือเชฟต่างๆ ด้วยตัวของเธอเองโดยในวันนี้เธอก็ได้ไปเจอกับเชฟเฮมิช เชฟคนสนิทที่เธอมักจะมาแนะนำไวน์ให้กับเขาอยู่บ่อยๆ ซึ่งนางเอกนั้นก็ตั้งหน้าตั้งตาเพื่อจะทำยอด หวังได้ตำแหน่งผู้จัดการเซลล์ภูมิภาค จนเฮมิชนั้นก็บอกว่าเขาอยากจะเห็นนางเอกตั้งบริษัทนำเข้าไวน์ด้วยตัวเองมากกว่า แล้วเฮมิชก็บอกว่าเขาเพิ่งกลับมาจากซิดนีย์บ้านเกิดของเขา แล้วก็ได้เจอกับไวน์ขวดหนึ่งของเฮเซลวอน แล้วเขานั้นก็เปิดให้นางเอกได้ลองชิมด้วย แล้วเฮมิชก็ได้บอกว่าถ้าเกิดนางเอกสามารถไปติดต่อนำเข้าไวน์ของเฮเซลวอนมาได้ เขาจะเซ็นสัญญาให้นำไวน์นี้มาวางขายในร้านของเขาทุกสาขา ซึ่งเมื่อนางเอกได้ยินแบบนั้น เธอก็รีบกลับไปที่บริษัทเพื่อเตรียมจะนำเสนอเรื่องนี้ แต่เมื่อกลับไปถึงกลับเจอกับออร่าเพื่อนร่วมงานของเธอเอง แล้วนางเอกก็เล่าให้ฟังว่าเธอเตรียมจะบินไปออสเตรเลีย เพื่อจะเจรจาธุรกิจกับเฮเซลวอน และนอกจากออร่าแล้วนางเอกก็ยังมีหัวหน้าจอมโหดที่ชื่อว่าคาวเดอร์อีกคนนึง โดยคาวเดอร์ก็เป็นคนที่สนใจแต่เรื่องตัวเลข แล้วก็จะต้องให้พนักงานทุกคนทำยอดให้ดีที่สุด โดยไม่สนนะครับว่าจะต้องทำงานหนักมากแค่ไหน จากนั้นนางเอกก็ได้กลับไปที่บ้าน โดยก่อนหน้านี้นางเอกก็เคยแต่งงานแล้วก็หย่ามาแล้วหนึ่งครั้ง มันก็เลยทำให้เธอนั้นเข็ดกับความรัก จนพ่อของเธอนั้นก็บอกกับนางเอกว่าให้ move on ได้แล้ว ต่อมาในวันรุ่งขึ้นนางเอกก็รีบไปประชุมที่บริษัทเพื่อจะนำเสนอเรื่องไวน์ของเฮเซลวอน แต่เมื่อไปถึงเธอกลับพบว่าออร่าเอาไอเดียเรื่องไวน์ของเฮเซลวอนไปนำเสนอในที่ประชุมหน้าตาเฉย แถมคาวเดอร์ก็เห็นดีด้วย แล้วก็สั่งให้ออร่ารีบจัดการติดต่อกับเฮเซลวอนทันทีซึ่งเมื่อนางเอกเห็นแบบนั้นเธอก็รู้สึกโกรธอย่างมาก เธอก็เลยระเบิดอารมณ์ออกมาแล้วก็บอกกับคาวเดอร์ว่าเธอจะไม่ทำงานกับหัวหน้าห่วยๆอย่างเขาอีกต่อไปแล้ว จากนี้ไปเธอจะขอลาออก และเมื่อพูดเสร็จนางเอกก็เดินออกไปทันทีโดยหลังจากนั้นนางเอกก็ตัดสินใจจะตั้งบริษัทนำเข้าไวน์ของตัวเองขึ้นมาใหม่ แล้วก็คิดว่าไวน์ตัวแรกที่เธอจะต้องนำเข้าก็คือไวน์ของเฮเซลวอน ซึ่งเธอจะต้องไปเจรจากับเขาให้ได้ก่อนที่ออด้าจะไปถึง นางเอกก็เลยสืบค้นข้อมูลต่อแล้วก็มุ่งหน้าบินข้ามโลกไปยังออสเตรเลียทันที และเมื่อนางเอกไปถึงที่พักซึ่งก็เป็นบ้านพักตากอากาศที่อยู่ในฟาร์มของเฮเซวอน นางเอกก็ได้เดินเข้าไปในบ้านเพื่อติดต่อเข้าห้องพัก แต่เมื่อเธอเข้าไปกลับไม่เจอกับใครเลยจนกระทั่งมีชายคนหนึ่งเดินเข้ามาหา และชายคนนี้ก็มีชื่อว่าแม็กพระเอกในเรื่องนี้ พระเอกได้บอกนะครับว่าที่นี่เนี่ยไม่ใช่บ้านพักนะ แต่เป็นบ้านของเฮเซล และเขาเองก็เลยอาสาพานางเอกไปส่งที่บ้านพักให้ และนางเอกก็เลยคิดว่าพระเอกเป็นลูกน้องของเฮเซล เธอก็เลยอยากจะให้เขาช่วยพาเธอไปเจอเฮเซลหน่อย แต่พระเอกนั้นก็ทำท่าทางไม่สนใจ แล้วก็พานางเอกเดินออกมา และเมื่อเดินมาก็มีคนงานในฟาร์มคนนึงเข้ามาบอกกับพระเอกว่าเพิ่งจะมีคนงานลาออกไป ซึ่งหลังจากนั้นเฮเซวอนก็เดินมาพอดี นางเอกเมื่อเห็นแบบนั้นก็เลยรีบเดินเข้าไปเพื่อจะยื่นเอกสาร แล้วก็จะขอเจรจาธุรกิจทันที แต่ว่าเฮเซลนั้นก็เห็นว่าบริษัทของนางเอกเพิ่งจะจัดตั้ง เธอก็เลยไม่อยากจะร่วมธุรกิจด้วย แล้วพระเอกนั้นก็เลยรายงานกับเฮเซลไป ว่าเพิ่งมีคนงานลาออกไปจะต้องหาคนมาเพิ่มด่วน นางเอกได้ยินแบบนั้นก็เลยคิดว่านี่แหละเป็นโอกาสของเธอที่เธอจะเอาชนะใจเฮเซลให้ได้ เธอก็เลยเสนอตัวไปนะครับว่าเธอจะเข้ามาช่วยทำงานต่อให้เอง โดยเธอนั้นก็อยากจะให้เฮเซลเห็นว่าเธอนั้นตั้งใจมากแค่ไหน ที่จะนำเข้าไวน์ของเฮเซลให้ได้ และเมื่อเฮเซลได้ยินแบบนั้น เขาก็เลยอนุญาตให้นางเอกทำงานที่ฟาร์มเขาได้ แล้วก็ให้พระเอกเป็นคนช่วยดูแลนางเอก แล้วก็สอนงานให้กับนางเอกด้วย ซึ่งหลังจากนั้นพระเอกก็ได้บอกกับนางเอกว่าเธอจะต้องไปพักที่บ้านพักคนงาน รวมกับคนงานอื่นๆนะ แล้วก็ค่อยๆ อธิบายงานที่นางเอกจะต้องรับผิดชอบให้นางเอกฟัง แล้วในคืนนั้นนางเอกก็ได้เข้าพักในบ้านพักคนงาน แล้วก็ได้เจอกับสาวคนงานอีกสามคนที่ต้องอยู่ร่วมกับนางเอก ซึ่งนางเอกนั้นก็เป็นคนเมือง มันก็เลยทำให้สาวๆพวกนั้นไม่ค่อยถูกใจนางเอกเท่าไหร่นัก แล้วก็อยากจะลองรับน้องนางเอกดู แล้วหลังจากนั้นเช้าวันต่อมาทุกคนก็ได้ตื่นขึ้นมาแต่เช้า แล้วก็นั่งกินกาแฟแล้วก็อาหารเช้าร่วมกัน แล้วนางเอกก็เป็นคนเมืองที่ไม่ค่อยชินกับการใช้เครื่องมือ หรือการใช้ชีวิตในฟาร์มเท่าไหร่ มันก็เลยทำให้เธอนั้นปรับตัวลำบาก แถมยังถูกรับน้องจากเหล่าคนงานอีกด้วย มันก็เลยทำให้เธอรู้สึกเหนื่อย แล้วก็ไม่เข้ากับที่นี่สุดๆจากนั้นในวันต่อมาพระเอกก็ได้ให้นางเอกไปเก็บมูลแกะเพื่อมาทำปุ๋ย นางเอกนั้นก็ทำไปเรื่อยๆจนกระทั่งเฮเซลกลับมานางเอกนั้นก็ดันเผลอทำมูลแกะเลอะใส่กางเกงของเฮเซลจนเต็มไปหมดทำให้นางเอกรู้สึกแย่อย่างมาก และก็คิดว่าถ้าเกิดเป็นแบบนี้การเจรจาของเธอคงจะไม่สำเร็จ เธอก็เลยรู้สึกท้อและก็เตรียมเก็บข้าวของเพื่อจะกลับบ้านทันทีแล้วหลังจากนั้นนางเอกก็ได้ไปหาพระเอก แล้วก็ขอให้เขาขับรถไปส่งเธอที่สนามบินด้วย แต่เมื่อขับไปสักพักเจ้ารถเก่าของพระเอกมันก็ดันพังลงซะอย่างนั้น นางเอกก็เลยรู้สึกเซ็งสุดๆ แล้วก็คิดว่าออสเตรเลียไม่รักเธอเลย พระเอกเนี่ยก็เลยชวนนางเอกออกมาเดินเล่น แล้วก็พยายามจะให้กำลังใจนางเอกด้วยการชวนคุยไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมันก็เลยเวลาที่นางเอกจะต้องขึ้นเครื่อง พระเอกก็เลยบอกให้นางเอกลองกลับไปคิดดูอีกทีในคืนนี้ ว่าจะสู้ต่อหรือว่ายอมถอยแล้วพระเอกกับนางเอกก็เดินคุยกันต่อไปเรื่อยๆ พระเอกได้ถามกับนางเอกว่าทำไมนางเอกถึงมาขายไวน์ได้ นางเอกก็เลยเล่าว่าเธอเคยทำงานที่ร้านอาหารในตอนเรียนมหาลัย แล้วเธอก็บังเอิญได้ทำตำแหน่งเสิร์ฟไวน์อยู่ครั้งหนึ่ง มันก็เลยทำให้เธอเนี่ยรู้ตัวเองว่าเธอนั้นชอบไวน์มาก และก็ชอบการพูดคุยกับผู้คนด้วย ต่อมาในคืนนั้นนางเอกก็ต้องกลับไปที่บ้านพักคนงานอีกครั้ง แล้วก็ได้เจอกับหนังสือเล่มหนึ่ง ซึ่งมันก็เป็นหนังสือชีวประวัติของซีบิลล่าวอนผู้ก่อตั้งฟาร์มแห่งนี้ และเมื่อนางเอกได้ลองนั่งอ่านดูมันก็ทำให้เธอเนี่ยเริ่มเข้าใจ และก็ได้รับแรงบันดาลใจจากซีบิลล่าหญิงสาวที่สามารถสร้างพื้นที่ที่ไม่มีอะไรเลยให้กลายเป็นฟาร์มยิ่งใหญ่ขนาดนี้ได้ เธอก็เลยตัดสินใจว่าเธอจะต้องสู้ใหม่อีกครั้งและจากนั้นเช้าวันต่อมานางเอกก็เลยไปบอกกับพระเอกว่าเธอจะอยู่ต่อ เพราะว่าเธอได้รับแรงบันดาลใจจากหนังสือชีวประวัติของซีบิล่า แล้วนางเอกก็เล่าเรื่องของซีบิล่าให้กับพระเอกฟังอย่างยาวเหยียด จนพระเอกนั้นก็แอบขำเล็กๆ แล้วก็บอกว่าหนังสือเล่มที่เธอถืออยู่น่ะ เขาเป็นคนรวบรวมข้อมูลแล้วก็เขียนขึ้นมาเองแหละ แล้วหลังจากนั้นพระเอกก็เลยให้หมวกใบใหม่กับนางเอก เพื่อเป็นการต้อนรับนางเอกเข้ามาเป็นคนในฟาร์มอย่างเต็มตัวซึ่งหลังจากนั้นเมื่อเวลาผ่านไปนางเอกก็เริ่มเข้ากับการทำงานในฟาร์มและก็คนงานอื่นๆได้ดีขึ้นเรื่อยๆจนเธอนั้นก็เริ่มสนิทกับทุกคนแล้ว และหลังจากนั้นพระเอกก็มาบอกกับนางเอกว่าเธอจะได้เลื่อนตำแหน่งให้ไปทำงานที่โรงตัดขนแกะ นางเอกนั้นก็ดีใจมาก แล้วก็บอกกับพระเอกว่าเดี๋ยวเธอจะให้น้ำกับแบเบร่าเจ้าแกะตัวหนึ่งที่เธอตั้งชื่อให้ก่อนหน้านี้ แล้วเธอจะตามไปนะ พระเอกนั้นก็เลยงงว่านางเอกตั้งชื่อแกะทำไม เพราะว่าเดี๋ยวเจ้าแบเบร่าตัวนี้ก็ถูกนำไปเป็นมื้อเย็นแล้ว เพราะว่ามันแก่เกินไป นางเอกได้ยินแบบนั้นก็เลยพยายามขอไม่ให้พระเอกฆ่าเจ้าแบเบร่า แต่ว่าพระเอกนั้นก็ไม่สามารถรับปากได้จากนั้นนางเอกก็ได้ไปทำงานที่โรงตัดขนแกะ ซึ่งเธอก็พยายามทำอย่างเต็มที่ และพอตกกลางคืนหลังเลิกงานนางเอกก็เห็นพระเอกกำลังเล่นน้ำอยู่ในสระน้ำของบ้านเฮเซล นางเอกนั้นก็เลยถามว่าเฮเซลไม่ว่าหรอ พระเอกก็บอกว่าเฮเซลไปหาแฟนที่ซิดนีย์ คงยังจะไม่กลับมาเร็วๆนี้หรอก แล้วพระเอกก็เลยชวนนางเอกลงมาเล่นน้ำด้วยกันทั้งคู่นั้นก็เลยเล่นน้ำด้วยกันอย่างมีความสุข ในวันต่อมานางเอกก็ได้มีโอกาสขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ต้อนฝูงแกะ ซึ่งมันก็เป็น skill ที่พระเอกคาดไม่ถึงว่านางเอกจะสามารถทำได้ ซึ่งนางเอกก็ทำได้ดีด้วยจนเมื่อเสร็จงานพระเอกก็เลยพานางเอกไปที่น้ำตก แล้วก็เล่าให้กับนางเอกฟังว่าซีบิล่าเป็นคนเจอที่นี่ และสมัยเขาเด็กๆก็ชอบหนีมาเที่ยวที่นี่เหมือนกัน นางเอกก็เลยขอให้พระเอกเล่าเรื่องของเขาให้ฟังหน่อย ซึ่งพระเอกนั้นก็ไม่ค่อยอยากจะเล่า เพราะว่าสมัยก่อนเขาก็เกเรมาก แล้วก็ก่อปัญหาตลอด จนกระทั่งแม่ของเขาเสีย เพราะเป็นมะเร็งเขาก็เลยได้สติ แล้วก็กลับมาเป็นคนดีได้ พระเอกกับนางเอกนั้นก็ได้คุยกันไปเรื่อยๆ จนถึงที่น้ำตก และเมื่อนางเอกได้เห็นน้ำตก เธอก็ต้องตกตะลึงในความสวยงามของมัน แล้วก็เริ่มคิดแล้วว่าออสเตรเลียคงจะรักเธอแล้วในตอนนี้ส่วนทางด้านของออดรานั้นเธอก็พยายามทำงานให้ดีเท่ากับนางเอก แต่ว่าคาวเดอร์ก็ยังไม่พอใจเท่าไหร่นัก ซึ่งตอนนี้คาวเดอร์ก็รู้ข่าวมาว่านางเอกกำลังอยู่ที่ออสเตรเลียด้วย เขานั้นก็เลยคิดว่าจะมาขัดขวางนางเอกไม่ให้เจรจากับเฮเซลได้สำเร็จ จากนั้นต่อมานางเอกก็ได้กลับมาที่ฟาร์มแล้วก็ได้เจอกับบรีสที่มาชวนเธอไปเที่ยวที่บาร์ในเมืองด้วยกัน พระเอกนั้นก็เลยบอกว่าเขาจะต้องคุยงานกับเฮเซลในคืนนี้อาจจะไปไม่ได้ นางเอกก็เลยได้ไปที่บาร์แทน และพระเอกนั้นก็ได้คุยกับเฮเซล โดยเฮเซลก็อยากจะให้พระเอกเข้ามาช่วยเธอบริหารธุรกิจไวน์สักที แต่พระเอกนั้นก็ยังปฏิเสธ เพราะว่าเขาก็ไม่อยากจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทอง เขามีความสุขดีอยู่แล้วที่ได้อยู่ฟาร์มแห่งนี้ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วพระเอกกับเฮเซลก็เป็นพี่น้องแท้ๆกันนั่นเอง แล้วหลังจากนั้นเฮเซลก็ถามพระเอกเกี่ยวกับเรื่องของนางเอก เพราะว่าเธอก็เห็นพระเอกกับนางเอกเล่นน้ำด้วยกันในวันก่อน พระเอกนั้นก็เลยยอมรับว่าเขาแอบมีความรู้สึกดีกับนางเอก เพราะว่าความใจกล้าและก็ความตั้งใจของนางเอก แต่ว่าเฮเซลก็ได้ถามพระเอกไปอีก ว่าแล้วจะบอกความลับของเขาหรือเปล่าล่ะ พระเอกก็เลยบอกว่าเขาจะไม่บอกใครเรื่องความลับของเขาหรอก เฮเซลนั้นก็เลยตอบกลับไปว่าบางทีเนี่ยมันอาจจะถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนแปลงแล้วก็ได้ส่วนทางด้านนางเอกนั้นเมื่อไปถึงเธอก็สนุกกับเหล่าเพื่อนๆคนงานจนเกินเบอร์ไปหน่อย ทำให้เหล่าคนงานดันไปมีเรื่องกับคนที่บาร์ และเจ้าของบาร์ก็ไม่พอใจมากที่ทำข้าวของในร้านพังแบบนี้ เขาก็เลยโทรเรียกพระเอกให้มาจัดการหน่อย พระเอกก็เลยได้มาคุยกับเจ้าของร้าน แล้วก็จ่ายค่าเสียหายให้ แล้วก็บอกให้ทุกคนนั้นกลับไปพักผ่อนได้แล้วส่วนในตอนนี้นางเอกที่กำลังเมาอยู่ เธอก็พูดในเชิงว่าเธอเนี่ยรู้สึกดีกับพระเอกนะ พระเอกนั้นก็เลยยิ้มดีใจที่ได้ยินแบบนั้น เขาก็เลยบอกกับนางเอกว่าแท้จริงแล้วเนี่ยเขามีเรื่องจะบอกนางเอก แต่ว่ามันคงจะยังไม่ใช่วันนี้จากนั้นในวันต่อมาพระเอกก็ได้ชวนนางเอกไปที่โรงกลั่นไวน์ด้วยกัน เพราะว่าเขาก็ต้องไปส่งของที่นั่น แล้วหลังจากนั้นก็จะพาเธอไปตั้งแคมป์ด้วยกันในคืนนี้ นางเอกได้ยินก็ดีใจมากที่จะได้เห็นโรงกลั่นไวน์ของเฮเซลแล้วและเมื่อพระเอกไปถึงก็ได้จัดการพานางเอกเดินเยี่ยมชมอย่าง วี ไอ พี เลยนะครับ จนนางเอกนั้นก็สงสัยว่าพระเอกนั้นเป็นใครกันแน่ ทำไมเส้นใหญ่แบบนี้ แล้วนางเอกก็ชิมไวน์ของเฮเซล ซึ่งมันก็ทำให้เธอเองตกหลุมรักในรสชาติของไวน์สุดๆ แถมคนแนะนำไวน์ก็ยังบอกอีกว่ามันยังมีไวน์อีกขวดที่ดีกว่านี้นะ แต่ว่ามันแพงไปหน่อย คงจะเอามาให้ชิมไม่ได้และหลังจากที่ชิมไวน์แล้วก็จัดการธุระเสร็จในตอนกลางคืนพระเอกก็ได้พานางเอกไปตั้งแคมป์ด้วยกัน แล้วก็ได้เซอร์ไพรส์นางเอกด้วยการนำไวน์ขวดพิเศษที่คนแนะนำไวน์บอกมาให้กับนางเอกชิม นางเอกนั้นก็ดีใจมาก แล้วพระเอกก็ยังบอกข่าวดีอีกว่าเจ้าแบเบร่าแกะที่นางเอกตั้งชื่อ เขาได้ตัดสินใจแล้วว่าจะไม่เอามันมาทำเป็นอาหาร นางเอกได้ยินก็ยิ่งดีใจมากขึ้นไปอีก จนในตอนดึกนางเอกกับพระเอกก็เตรียมตัวจะเข้านอน แต่พระเอกนั้นก็เช็คที่นอนแล้วก็เห็นว่ามีงูอยู่ ก็เลยหยิบเจ้างูนี้ไปปล่อยข้างนอก นางเอกนั้นก็ตกใจกลัวมาก แล้วก็เลยถามพระเอกว่าถ้าเกิดงูมันเข้ามาอีกจะทำยังไงล่ะ พระเอกนั้นก็เลยดึงที่นอนของนางเอกขยับมาให้ใกล้ๆเขาอีก และด้วยความใกล้ชิดกับบรรยากาศที่โรแมนติกแบบนี้ มันก็เลยทำให้ความรู้สึกของทั้งคู่นั้นตรงกัน นางเอกก็เลยเข้าไปจูบพระเอก แล้วทั้งคู่ก็ได้จูบกัน ท่ามกลางแสงดาวในค่ำคืนนี้ในเช้าวันรุ่งขึ้นพระเอกก็บอกกับนางเอกว่าเขามีเรื่องจะต้องบอกนางเอกให้รู้ แล้วก็บอกนะครับว่าที่จริงแล้วเขาคือแม็กซ์วอนน้องชายแท้ๆของเฮเซวอนเอง แล้วก็เป็นทายาทของซิบิล่านางเอกได้ยินก็ตกใจมาก เพราะว่าเธอนั้นก็ไม่คิดมาก่อน แถมตอนสืบข้อมูลของเฮเซลก็ไม่เคยเจอข้อมูลของพระเอกด้วยพระเอกนั้นก็เลยบอกนะครับว่าเขาไม่ได้อยากมีชื่อหรือว่าให้คนรู้จัก เขาก็เลยลบข้อมูลทุกอย่างบนโซเชียล ซึ่งแท้จริงแล้วเขาก็คือเจ้าของฟาร์มแล้วก็ธุรกิจไวน์ด้วย เพราะว่าเงินทุนที่เฮเซลไปเปิดธุรกิจไวน์ก็คือเงินที่เขาได้มาจากการทำฟาร์มแห่งนี้ ซึ่งนางเอกนั้นก็ไม่เข้าใจนะครับว่าทำไมพระเอกจะต้องโกหกแล้วก็ปิดบังเธอด้วย เธอก็เลยคิดว่าพระเอกคงจะกลัวว่าถ้าเกิดเธอรู้ว่าเขาคือเจ้าของที่แท้จริง ก็คงจะเข้าหาเพื่อเรื่องผลประโยชน์แน่ๆ แต่พระเอกนั้นก็บอกไม่ใช่แบบนั้น เขามีเหตุผลส่วนตัวของเขา แต่ว่านางเอกนั้นก็เสียความรู้สึกไปแล้วแล้วหลังจากนั้นพระเอกกับนางเอกก็ได้กลับมาที่ฟาร์มกันและบริสก็รีบมาบอกกับนางเอกว่าเฮเซลต้องการจะคุยด้วย และเมื่อนางเอกไปหาเฮเซลก็พบกับคาวเดอร์แล้วก็ออดราที่มาที่นี่แล้ว แล้วก็ได้คุยเจรจาตกลงธุรกิจกับเฮเซลเรียบร้อยแล้วด้วย โดยคาวเดอร์นั้นก็อ้างกับเฮเซลว่านางเอกจะกลับไปทำงานให้กับเขาซึ่งนี่เองก็เลยทำให้นางเอกเนี่ยไม่พอใจมาก แล้วก็เลยบอกกับคาวเดอร์ว่าเธอจะไม่กลับไปทำงานด้วย แล้วก็บอกกับเฮเซลอีกว่าถ้าเกิดเฮเซลจะร่วมงานกับคาวเดอร์ เธอก็เข้าใจได้ เพราะบริษัทของคาวเดอร์มีชื่อเสียง แล้วก็ความน่าเชื่อถือมากกว่าของเธอ แล้วนางเอกก็หยิบขวดไวน์ขึ้นมา โดยเมื่อคืนนี้นางเอกก็ได้ไอเดียเกี่ยวกับการทำ branding แล้วก็การสร้าง story ของไวน์เฮเซลขึ้นมาแล้ว แต่ว่าตอนนี้มันก็คงไม่จำเป็น เธอก็เลยยกขวดไวน์นี้พร้อมฉลากที่เธอทำขึ้นให้กับเฮเซล แล้วก็บอกกับเฮเซลว่าเธอจะบินกลับในทันที แล้วหลังจากนั้นพระเอกก็รีบมาบอกกับเฮเซลว่าคนที่ควรจะร่วมงานด้วยเป็นนางเอก เพราะว่านางเอกก็รักไวน์แล้วก็รู้จักไวน์ที่นี่ดีที่สุด แต่ว่าเฮเซลก็ได้บอกกับพระเอกว่ามันสายไปแล้วที่เขาจะมาออกตัวเรื่องธุรกิจในตอนนี้แล้วหลังจากนั้นออดราก็รีบวิ่งมาขอโทษนางเอกที่ขโมยไอเดียของเธอไป ซึ่งนางเอกนั้นก็พอเข้าใจได้ เพราะว่าออดราก็คงโดนคาวเดอร์กดดันจนไม่รู้ต้องทำยังไงเหมือนกัน โดยหลังจากนั้นนางเอกก็ได้ไปบอกลาเจ้าแบเบร่า แล้วก็บอกลาเพื่อนๆคนงานทุกคน ส่วนตัวพระเอกก็ได้มาส่งนางเอกเหมือนกัน แต่ว่าเขากลับรู้สึกเสียใจมาก และก็ไม่มีคำพูดอะไรดีๆที่จะบอกลานางเอก จากนั้นวันเวลาก็ได้ผ่านไปนางเอกก็ได้กลับไปแล้วก็ค่อยๆสร้างบริษัทนำเข้าไวน์ของเธอขึ้นมาจากเล็กๆ โดยในตอนนี้พ่อของเธอก็ได้เข้ามาช่วย รวมถึงออดราก็ลาออกจากงานเก่า แล้วก็มาทำงานกับนางเอกด้วย จนกระทั่งในวันหนึ่งก็มีงานนำเสนอไวน์นางเอกก็เอาบริษัทของเธอไปออกงานด้วย ซึ่งตอนนี้บริษัทของเธอก็มีไวน์ให้เลือกแค่ตัวเดียวเท่านั้น เฮมิชก็เลยบอกว่าบริษัทนางเอกจะต้องมีไวน์มากกว่านี้แล้วนะ แล้วก็บ่นเสียดายที่ไม่สามารถนำเข้าไวน์ของเฮเซลเข้ามาได้ แต่ว่าในระหว่างที่คุยกันอยู่นั้นอยู่ๆพระเอกก็ได้ปรากฏตัวขึ้น โดยในตอนนี้บริษัทของเฮเซลก็ได้เลิกร่วมธุรกิจกับคาวเดอร์ไปแล้ว เพราะว่าแนวทางไม่ตรงกัน ส่วนพระเอกเองก็ตัดสินใจเข้ามาช่วยบริหารธุรกิจไวน์ร่วมกับเฮเซลด้วย แล้วพระเอกก็ได้บอกกับนางเอกว่าไอเดียของนางเอกที่ได้สร้าง story ให้กับไวน์ของเขามันดีมากๆ และเขาก็เชื่อว่าถ้าจะมีผู้นำเข้าที่รู้จักไวน์นี้ดีที่สุด ก็คงจะมีแค่นางเอก เขาก็เลยอยากจะขอร่วมงานกับบริษัทของนางเอก แล้วก็ได้ขอโทษนางเอกที่วันนั้นเขาปิดบัง แต่ว่าตอนนี้เขาเลิกปิดบังตัวตนแล้ว แล้วก็จะไม่ซ่อนอะไรต่อไปอีก นางเอกได้ยินแบบนั้นก็เลยดีใจอย่างมาก และก็เข้าไปกอดพร้อมกับจูบพระเอก แล้วหลังจากนั้นเนี่ยทั้งสองคนก็ได้ร่วมงานกันแล้วก็ยังครองรักกันจากนั้นเป็นต้นมาอีกด้วย แล้วหนังก็จบลงอย่าง happy ending ความรักที่หลายคนกำลังวิ่งตามหา แล้วก็บอกว่าไม่มีความรักดีๆอยู่บนโลก แท้จริงแล้วมันอาจจะแค่รอเวลาให้เราได้เจอเนื้อคู่ที่เหมาะสมกันที่สุด เหมือนอย่างพระเอกกับนางเอกในเรื่องนี้นั่นเอง มีความเห็นยังไงกับหนังเรื่องนี้ คอมเมนต์บอกที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเราไว้ และถ้าอยากจะรับชมคลิปก่อนใคร กดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ